ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง PS TV นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็สิพามา ลองเฮ็ด ว่านะครับคล้ายๆว่ามีคนนะครับถามว่า ลังกระดาษนะครับมันถูกน้ำได้บ่นะครับผมถูกน้ำถูกฝนมันจะเป็นหยังบ่นะครับคลิปนี้นะครับผมก็เลยสิมาลองให้เบิ่งกันเลยนะครับว่า มันสิเป็นหยังบ่หรือถูกน้ำแล้วมันสิเป็นจั่งใดแบบใดนะครับผมผมก็บ่เคยลองจักเทื่อเนาะแต่ว่าผมเคยล้างมันนะครับล้างล้อล้างหยังเนาะนะครับมันถูกมันก็บ่เป็นหยังเนาะ นะครับบัดนี้ คลิปนี้นะครับผมก็เลยว่าสิเอาน้ำมาเทใส่เลยนะครับนะครับล้างเต็มที่นะครับผมนะครับ อ่ะตัวนี้ก็เป็นตัวนะครับตัวทดลองของเขานะครับจีก้านะครับคันนี้นะครับผม นะครับผม มาลองกันเลยนะครับผมนะครับ เอาครับอันดับแรกนะครับผมผมก็สิหยดน้ำใส่ก่อนเนาะนะครับผม เดี๋ยวผมก็สิหยดใส่หัวมันนะครับผม นะครับเห็นบ่ครับ น้ำกับบ่ซึมบ่หยังเนาะกับแบบนี้เนาะนะครับผมนี่เห็นบ่ ครับเดี๋ยวผมก็มีไอ้ตัวนึงนะครับ แบบ มาเปรียบเทียบกันนะครับผมนี่ครับ ครับอันนี้เนาะนะครับหยดลงไปครับผม เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับมันจะค้างเนาะนะครับผม เห็นบ่ครับมันจะค้างเนาะนะครับผม สำหรับตัวลังกระดาษของเฮานะครับผมตัวลังกระดาษของเฮาเนาะเดี๋ยวเซตออกก่อนครับ นะครับ นี่เห็นบ่ แข้งครับ เห็นบ่ครับมันจะไหลนะครับผมนะครับ มันจะไหลนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับนี่เห็นบ่มึงนี่ครับ นี่ครับ น่ะเห็นบ่ครับ มันจะอยู่เนาะนะครับผมแข้งแล้วมันสิอยู่ นะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะเทน้ำล้างเลยคือไอ้คล้ายๆว่าล้างนะครับผมนะครับ คล้ายๆว่าล้างมันเลยเนาะนะครับผมมันจะเป็นจังไดนะครับผม ลองกันเลยครับผม นี่ครับล้างครับผม นี่ครับล้างเลยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับผม พิสูจน์กันเลยลังกระดาษแท้บ่นี่ครับมันเป็นหูอยู่นะครับเป็นลังกระดาษนะครับผม นี่ครับ ปกติครับผม นี่เห็นบ่ เห็นบ่ครับปกติดีนะครับเพราะยังครับเพราะสีมันเคลือบไว้แล้วนะครับผมสีเคลือบกระป๋องนึงเนาะนะครับโลคันนึงนะครับ นี่ครับแบบนี้เลยนะครับผมนะครับเพราะว่าไอ้ขอบๆนี่เขาเก่ากาวนะครับกาวห่อนเนาะครับเห็นมันแข็งแล้วนะครับ ถือว่ากันน้ำได้นะครับผมนี่ครับขออย่างเดียวครับอย่าเอาไป แช่น้ำนะครับผมแช่น้ำบ่ว่าอีหยังเนาะห่างเบิดนะครับผมนะครับแต่คนไอ้แช่น้ำจมน้ำยังตายนะครับผมนี่ครับ ปกติครับผมนี่ ล้างหัวเลยครับนี่ ล้างกระวานน้ำครับผมนะครับ บ่มีดอกครับคนที่เอาไป จุ่มน้ำเล่นนะครับผมเขาก็เล่นทั้งโคกเบิดเนาะนะครับ นี่ครับตากฝนตากหยังได้ ผิดกับตัวนี้นะครับผมนี่ ผิดกับตัวนี้เห็นบ่นี่ เทน้ำลงไปครับผม เห็นบ่ครับเริ่มเปื่อย นะครับผมเริ่มเปื่อยเริ่มอ่อนนะครับผมนี่เห็นบ่ อ่อนละครับเห็นบ่ ตัวนี้อ่อนเลยนะครับตัวนี้ธรรมดาครับน้ำขังได้ครับเห็นบ่ นะครับน้ำขังได้นะครับผม นะครับ นี่ครับมาลองกันเบิ่ง นะครับนี่ ตัวนี้อ่อนเลยครับเห็นบ่ อ่อนเลยครับ มันอ่อน ส่วนตัวนี้นะครับเห็นบ่ครับแข็ง แข็ง นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม มันก็กันน้ำได้อยู่นะครับผมนะครับก็อย่าเอาไปเล่นเถาะนะครับในน้ำในหยังเนาะนะครับผมตากฝนตากหยังได้ก็เล่นเทิงโคกไปนะครับขันมันเปื้อนมันหยังก็ถือว่าล้างได้นะครับผม นี่ครับ ก็โอเคครับก็ขอขอบคุณนะครับ ที่แบบเมนมาถามนะครับผมก็ไม่เฮ็ดให้แล้วนะครับว่ามันกันน้ำได้บ่นะครับ นี่ครับ ตากฝนตากหยังก็ได้อยู่เนาะนะครับผมนะครับ ก็คือว่าล่ะครับอย่าเอาไปตากเถาะนะครับถึงมันกันน้ำได้อิหยังได้ก็อย่าเนาะนะครับผมนะครับเป็นการดีที่สุดเนาะนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับเอาไว้พ้อกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ